จอกประลัยบทที่ 74 เทพสมุทรเค้งไฮ้โบยริงคิดถอนเท้ากลับก็ทำไม่ได้ในยามจุดหุกพานไงร่างทบนไปด้านหลังสองมือยันพื้นดินพลังฝ่ามืออันแกร่งกร้าวพุ่งผ่านไปหน้าไปอย่างบุดหวิด สองมือพะแตะพื้นโบยริงพันตวัดเท้าขวาขึ้นโดยแรงสลัดผู้ที่เหยียบย่ำหลังเท้าของตนปิวแปดเทียปะทะกับผนังศิลาดังโคมใหญ่ปฏิกิริยาทั้งมวลอุบัติขึ้นในชั่วพริบตา คนที่ถูกเรียกเป็นซาตีทำลายผู้พี่เสียชีวิตกำลังขุ่นเคืองใจพอแววเสียงผู้คนปะทะกับผนังจึงสะบัดฝ่ามือทั้งสองไปเสียงโครมพันดังแต่ไม่ได้ยินเสียงแผดร้องคนที่ถูกเรียกเป็นซาตีจึงงงงันวูบพันรู้สึกบนหลังเท้ามีวัตถุเลื้อยคลานไปมาจึงก้มกายลงยื่นนิ้วชี้นิ้วกลางออกไปบีบเค้นกลับรู้สึกเป็นวัตถุเมือกลื่นที่แท้เป็นอสรพิษตัวหนึ่งผู้ที่ถูกเรียกเป็นซาตีคิดสลัดมือผ่อนคลายแต่ก็ไม่ทันท่วงทีรู้สึกชาวูบที่ข้อมือถูกอสรพิษฉกกัดใส่แผดร้องพังล้มหงายดงโบยริงยืนหยัดกับที่ไม่เคลื่อนไหวคุ้นคิดขึ้น ที่นี้ขายเปี่ยมอันตรายทุกฝีก้าว ยามนี้หน้าห้องศิดาบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่า ตัวกอพี่ใหญ่ตาตีพวกท่านไปอย่างไรภายในห้องตกอยู่ท่ามกลางความสงัดงันปราศจากเสียงขานตอบทันใดซุ้มเสียงเยียบอีกเสียงหนึ่งดังว่าหากพวกมันมีชีวิตอยู่ย่อมต้องส่งเสียงขานรับจุดชุดไฟขึ้นเสียงขาดคำประกายไฟสว่างวูบชุดไฟอันหนึ่งถูกจุดขึ้นขับไล่ม่านหมอกสลายคายไปไม่น้อยโบยเรียงเหลียวหน้ากลับเห็นมารดาและดนีทั้งสองยืนหยัดอยู่มุมห้องดังนั้นคลายใจลงลาถอยมาถึงเบื้องหน้าคนทั้งสามขณะนั้นข้างโต๊ะหินบังเกิดเสียงเทพเจ้าพิษดังว่า พอฟังส้มเสียงเหล่าผู้เฒ่าก็ทราบว่าเป็นเข็งไหซิ่งกุลเทพสมุทรเข็งไหท่านพวกเราไม่ได้พบกันนานแล้ว หน้าห้องสิดาบังเกิดเสียงใหญ่เยียบนั้นดังอีกว่า เทพเจ้าพิษพวกเรารุดมาเยี่ยมเยือนไปเคารพสองมิคาดท่านกลับให้การต้อนรับถึงป่านนี้เทพเจ้าพิษก็แค้นหัวเราะสวนคำไป ในยามวิกาลมืดมิด ยากแบ่งแยกเขาจำแนกเราพวกท่านก่อนมาไม่ได้ส่งเสียงกลับล่วงล้ำเข้ามาโดยพระการถ้าก็เป็นขโมยชัดๆในเสียงว่ากล่าวโบกสะบัดแขนเสื้อขับไล่หมอกพิษในห้องศิลาสลายคายไปสิ้นและเห็นหน้าห้องศิลายืนหยัดด้วยชายชราหลังคอมผมเผ้าหนวดขาวล้วนขาวโพงอายุประมาณ90สีหน้าเย็นชากระด้างประกายตาวาวับผู้หนึ่งกวาดตาเข้ามาภายในห้องศิลากล่าวเสียงเย็นชา สองคนเสียชีวิตใต้พลังฝ่ามือสองคนตายใต้เขี้ยวอสรพิษนี่เป็นผลงานของเทพเจ้าพิษท่านกำมังเทพเจ้าพิษหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า เทพสมุทรเข็งไหท่านทราบหรือไม่ว่านี่เป็นที่พำนักของผู้ใด ชายชราหลังค่อมฉายาเทพสมุทรเข็งไห เข็นเสียงว่า อย่างน้อยก็ไม่ใช่ที่พำนักของท่านทางนี้เพราะเราหูเคยรุดไปเสาะหาท่านบนยอดเขาแต่ไม่พบผ่านท่านดังนั้นสืบเสาะมาถึงที่นี้ ยามนี้ด้านหลังของเทพสมุทรเข็งไหปรากฏชายกันมือถือคบเพลิงเข้ามาสองคน วางกลางของชายกันทั้งสองเป็นบุรุษหนุ่มอายุ 15-16 หน้าผากมีรอยแผลเป็นผู้หนึ่งพอกวาดตาเห็นภายในห้องมีโดนีสองนางถึงกับจับจ้องมองจนตะเริงรานสายตายามก่อกิ้งสำรวจมองจึงพบเห็นบ๊วยอิริงยืนหยัดอยู่เบื้องหน้าโดนีทั้งสองดังนั้นสืบท้ามาก้าวใหญ่ตวาดว่า เด็กน้อยเป็นใครที่นี้ไม่มีที่ให้เจ้ายืนหยัดทรงกายยังไม่รีบไสหัวออกไปเทพเจ้าพิษกำลังคิดหาโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายหักหานกันนางจะได้ตักตวงเป็นผลประโยชน์พอเห็นเช่นนั้นจึงสบอารมณ์พอดีกล่าวว่าบุรุษหนุ่มเจ้าสอบพบเป้าหมายอันเข้มแข็งแล้วเทพสมุทรเข็งไหกล่าวอย่างเยือกเย็นเทพเจ้าพิษท่านแพร่หมอกพิษปล่อยอสรพิษออกพอเพื่อกำจัดคนผู้นี้หรือใด น้ำคำเป็นความหมายเย้ยหยันเทพเจ้าพิษกล่าวด้วยความหมายอันลึกซึ้งว่า ดังนั้นเหล่าผู้เฒ่าจึงบอกว่ามันพบผ่านเป้าหมายอันเข้มแข็งเทสมุทรเข็งไหสำรวจดูบ๊วยอิริงเที่ยวหนึ่งพันกาวอย่างเหยียดหยาม เล่าหูกลับสามารถจัดการแทนท่านจบคำเบือนหน้าสั่งไปว่า ห้วยเย็นให้เด็กน้อยนั้นออกไปบุรุษหนุ่มหน้าผากมีรอยแผลเป็นเห็นผู้เป็นซือแปให้ความสนับสนุนจึงนำพองพยองเปี่ยมล้นใช้นิ้วชี้ข้างขวาชี้ไปยังบ๊วยอิริงตวาดว่าเด็กน้อยเจ้าคืบคานทั้งมือเท้าออกไปให้กับเราบ๊วยริงตาสับกายอำมหิตวูบเค้นเสียงว่าสหายหดคงและปีศาจกลับไปบุรุษหนุ่มนั้นสึกกายมาสองก้าวกระชากเสียงว่า เจ้าว่าอะไรโบยริงกล่าวอย่างเยือกเย็นสหายท่านไม่ควรมีชีวิตสืบไป เด็กน้อยหากเก่งกล้าสามารถก็กล่าวทบทวนอีกคราดูว่าเราบูห้วยยินสามารถจัดการกับเจ้าหรือไม่ บวยอิริงเข็นหัวเราะกล่าวว่าท่านตะเตรียมตัวเถอะแล้วบอกเลยว่าท่านมิมาควรมีชีวิตสืบไป คำไปผลุดจากปากล่างพันพุ่งว่าก็หาดุจประกายไฟโบหุยยินพอเห็นท่าล่างไฟตรงข้ามก็ฉุกคิดว่าผิดท่าไปขยับกายใหม่ล่าถอยแต่ทว่าสายเกินการ เสียงครางยังจะปวดพันดังที่พจรข้อมือขวาบัวหุยยินถูกโบยอิริงคร่ากลุ่มไว้นิ้วชี้ปล่อยห้อยลงแสดงว่ากระดูกนิ้วถูกหักสลายจากข้อทั้งเป็นหน้าขาวซีดไร้สีเลือดเทพเจ้าพิษรอบสถานใจวาบสีหน้าไอชากระด้างของที่สมุทรเข็งไห ปรากฏแววตื่นเต้นขึ้นวูบทางนี้เพราะมันสองล้วนไม่อาจเห็นชัดตาว่าบวยอิริงหากกระดกนิ้วบู่ห้วยยินอย่างไรเทสมุทรเข็งไห เค้นเสียงกล่าวว่า เด็กน้อยคิดทำอย่างไรบวยอิริงแค่นหัวเราะกล่าวว่าสหายท่านคิดไข้ดูหรือไรเทสมุทรเข็งไหยโสโอหังกับถูกรุดหนุ่มผู้หนึ่งเรียกหาเป็นสหายน่าเป็นความอัปยศอย่างใหญ่หลวงต้องตะเบงเสียงหัวเราะอย่างขุ่นเคืองกล่าวว่า เล่าโหคิดไข้ดูจริงเสียงหัวเราะกึกก้องสถานหูสั่นขวัญวิญญาณผู้คนเสียงหัวเราะพอขาดหายกรอบแผ่ผู้ลมปานใส่สองแขนเปี่ยมล้นโบยริงก็สถานใจวูบแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้ากล่าวว่า สหายโดยชัดตาด้วยขาดคำมือซ้ายที่คร่ากลุ่มชีพจรข้อมือบัวห้วยยินพันลดวูบเทพสมุทรเข็งไหตวาดอย่างเดือดดาลพงประหาโบยริงสะบัดฟาดฝ่ามือลงใส่โบยริงตวัดข้อมือขวาขึ้นเสียงโครมพันดังภาษากเสียงแผดร้องอย่างเจ็บปวดปลายพลังแตกทะลักออกจนชายกันถือชุดไฟทั้งสองเซถอยไปสองก้าวชุดไฟในมือดับวูบไป ยาเมื่อชุดไฟถูกกวัดแกว่งจุดขึ้นอีกคราเห็นเทพสมุทรเข็งไหยืนตรึงนานกับที่เทพเจ้าพิษรอบังเกิดความหนาวเย็นแผ่ซ่านจากเบื้องหัวใจ เมื่อคู่นางเห็นชัดตาว่าเทพสมุทรเข็งไหถูกกระแทกถอยไปหนึ่งก้าวโบยริงกับยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวและก่อนหน้านี้ยังกระชากแขนขวาบู่หุ้ยยินจนกระดูกไหล่หลุดจากคอ สตรีหัตถ์วิเศษปาดหยาดเหงื่อบนหน้าผากพึมพำว่า นี่เป็นสภาพความจริงหรือลงครานหงทองและหงอีเพียกล่าวอย่างปลาบปลื้มประโลมใจ นี่เป็นความจริงแน่นอนโบยริง เปลี่ยนเป็นค่ากลุ่มที่ประจรข้อมือซ้ายของบู่หุ้ยยินกล่าวว่า สหายท่านเห็นชัดตาแล้วหรือไม่เทสมุทรเข็งไหเข็นเสียงว่า บุรุษหนุ่มเล่าหูน้อยขังจะกำหนดความไปตายผู้อื่นโบยริงก้าวอย่างเหยียดหยาม บัดนี้ท่านคิดกำหนดหรือ เล่าหูตกลงใจปิดชีวิตเจ้านอกจากโบยริงสอดคำเสียงเย็นชา นอกจากข้าพเจ้าก็หักแขนตัวเองข้างหนึ่งกอบกู้หน้าให้กับท่านใช่หรือไม่ ท่านอายุสูงวัยปูนนี้ ฉะไหนยังกล่าววาจาหน้าหัวเราะเช่นนี้ออกมา วาจาปดานี้ว่ากล่าวจนเทพสมุทรเข็งไหหน้าเขียวขำแค่นเสียงดังเฮอะกล่าวว่าบุรุษหนุ่มเราหูเชื่อว่าเจ้ามิใช่ชนชั้นนามในแผ่นดินตงหวน ข้าพเจ้าบวยอิวริงเทสมุทรเข็งไหหน้าแปรเปลี่ยนไปถามโพ่งว่า เจ้าหรือคือบวยอิวริงเทพเจ้าพิษก็เพิ่งทราบความมาของบวยอิวริงต้องคุ้นคิดขึ้น มิน่าเล่าคนของอาณาจักรหยกม่วงกลางทะเลเข็งไหจึงพ่ายแพ้ในเงื้อมือบุรุษหนุ่มนี้ตลอดมา ที่แท้มีพลังการฝึกปือส่งรำเยี่ยมยอด ดูท่าค่ำคืนนี้พึงร่วมมือกับเทพสมุทรเข็งไหจึงถูกต้องบวยริงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านเรียกตัวเองเป็นเทพสมุทรเข็งไห ดังนั้นคาดว่าพวกท่านคงมาจากอาณาจักรหยกม่วง ใบหน้าบูผู้หยินปรากฏหยาดเหงื่อและดินพังผู นับแต่ทราบว่าตัวเองตกอยู่ในเงื้อมือบวยอุริงมันก็เลยเป็นความเจ็บปวดที่แขนขาดกับคุ้นคิดถึงชีวิตตัวเองเทสมุทรเข็งไหกว่าตามองผู้เป็นศิษย์ที่ตกอยู่ในเงื้อมือบวยอุริงแวบหนึ่งกล่าวว่าบวยอุริงเล่าหูเพราะต้องการพบเจ้าจึงเข้าแผ่นดินตรงหวนมาคืนนี้หากไม่กำจัดเจ้าก็ไม่ขอหวนกับอาณาจักรหยกม่วงบวยอุริงสวนคำขึ้น ท่านยังคิดกลับไปหรือเฮ้อปล่อยบูหุ้ยยินเราสองมาพิสูจน์ผลแพ้ชนะกัน ท่านเมื่อเข้าแผ่นดินตรงหวนมาเสาะหาข้าพเจ้าก็สมควรทราบว่าเรานั่นปากคาราใดไม่เคยกลับกอคืนคำข้าพเจ้าบอกแล้วว่ามันมีบังควรรอดชีวิตสืบไป เทสมุทรเข็งไหงงงันวูบจึงกล่าว อย่างนั้นเจ้าลงมือเถอะโบหุยินแตกตื่นตกใจยิ่งร้องโพ่งว่า ซื้อแปะเทสมุทรเข็งไหหน้าเข่งเครียดลงตวาดว่า ลูกผู้ชายชาตรีอาทรใดก็ความตายห้วยยินอย่าได้สร้างความเสื่อมเสียหน้าแก่อาณาจักรหยกม่วงโบห้วยยินกับร่างสันดริกเบื่อหน้าไปยังโบยอิริงกล่าวว่าผู้แซ่บวยแล้วหามีความแค้นใดกับท่านท่านสามารถตัดใจสังหารเราเทสมุทรเข็งไหเดือดดาลเป็นการใหญ่ตวาดว่า เด็กน้อยไทยผู้คนเสื่อมเสียหน้านักนอนลงผ่านฟาดมือออกด้วยท่าติ๊กเหยียวอึ้งเหลงจู่โจมมังกรเหลืองใส่กลางหลังบูหุ้ยยินอย่างดุดัน โบยริงตาสาปกายอำมหิตจบจนพลังฝ่ามือทะลักถึงเบื้องหน้าจึงคายมือถอยปาดไป ได้ยินเสียงโครมใหญ่ภาษากับเสียงแผดร้องโหยหวนโบหุ้ยยินไปริ้วไปปะทะกับผนังห้องมันสมองแตกทะลักล้มลงเสียชีวิตโบยริงไม่จำเรียงแลซากศพบูหุ้ยยินแม้สักแวบเดียวแค่นหัวเราะกล่าวว่า ฝีมืออันยอดเยี่ยมนักเทสมุทรเข็งไหตาแดงฉานวิสัยเลือดกล่าวว่า ผู้ตายคนต่อไปคือเจ้า กล่าวไปไร้ประโยชน์ท่านเมื่อมีเจตนาเยี่ยงนั้นไฉนไม่ลงมือ เทพสมุทรเข็งไหรอบขั้นขามในพลังฝีมือบ๊วยอิวริงพอฟังจึงเบือนหน้าไปยังเทพเจ้าพิษกล่าวว่า บวนป่วยหงตามสภาพการเบื้องหน้าบัดนี้ถึงเวลาที่ท่านสังกัดอาณาจักรหยกม่วงเราแล้วเทพเจ้าพิษบ้วนป่วยหงแม้ทราบดีว่าไม่ใช่คู่มือบ๊วยอิวริงแต่ด้วยกิตติภูมิประจำตัว ไม่ยอมถูกคุกคามจนคอยตามจึงกล่าว นี่เป็นคำสั่งใด นับเป็นหนทางรอดที่เราหูถากทางให้กับท่าน เราผู้เฒ่าไม่เคยแผ่พระคุณต่อท่าน ท่านไฉนเมตตาต่อเรา เทพสมุทรเข็งไหแม้ถูกภาวะแวดล้อมบีบบังคับจนจำต้องร่วมมือกับนางแต่ยังคุ้นคิดถึงความแค้นที่ศิษย์ถูกสังหารดังนั้นสนคำว่า ท่านก็ทราบว่าไม่ใช่สืบเนื่องจากละหูชมชอบท่านเทพเจ้าพิษแม้อายุเกือบ90ก็ไม่อาจทนรับฟังวาจาอย่างนี้ได้กล่าวว่า หากเราไม่ยอมรับไม่ตีครานีเล่าเทพสมุทรเข็งไหอึ้งไปวูบตามเจตนาแท้จริง มันไม่ต้องการแตกหักกับเทพเจ้าพิษจึงกล่าว สถานการณ์ในคืนนี้ไว้รูปสามเศร้าไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหักร้างกันบุคคลที่สามก็สามารถตักตวงผลประโยชน์เทพเจ้าพิษมิกล่าวกระไรเบื่อหน้าไปยังโบยริงกล่าวว่า ผู้แซ่บวยเจ้าคิดเห็นอย่างไรโบยริงกล่าวอย่างเฉยชา ในความเห็นของท่านเล่า หากแม้นสองฝากฝ่ายร่วมมือกันก็สามารถกำจัดบุคคลที่สามใช่หรือไม่โบยริงกล่าวเสียงเย็นชา นั่นกลับไม่แน่นักสตรีหัตถ์วิเศษกิ่งเก่งว่าเทพสมุทรเข็งไหกับเทพเจ้าผีจะร่วมมือกันกุมจู่โจมโบยริงพอฟังจึงแตกตื่นตกใจยิ่งเสิร์ฟท้ามารองพ่งว่า ลิงหยีเทพเจ้าพิษเกียใสยาพิษของสตรีหัตถ์วิเศษเสริมสร้างนางของความใหญ่ในโบริมพอฟังจึงปลายตามากล่าวว่า สตรีหัตถ์วิเศษเหล่าผู้เฒ่าเชื่อว่าระหว่างท่านกับบวยริงต้องมีความสัมพันธ์อันลึกล้ำกัน มิผิดบวยริงเป็นบุตรชายของเราเทพเจ้าพิษงงงันวูบจึงกล่าว บุตรชายท่าน เฮ้อเฮ้อเฮ้อเหล่าผู้เฒ่าต้องขอแสดงความยินดีต่อท่านณที่นี้ด้วย เพียงแต่เรื่องในใต้ด้าบรรจบยากแยกจากง่ายท่านคงคาดคำนวณสถานการณ์ในคืนนี้ได้ เหล่าผู้เฒ่าก็ไม่อาจคาดคำนวณว่าจะช่วยเหลือผู้ใดกันแน่ โบยริงกล่าวเสียงเย็นชาท่านคล้ายคิดเห็นว่าตัวเองอยู่นอกวงก็ปานเทพเจ้าพิษกล่าวอย่างเยือกเย็นโบยริงเราเคยช่วยเหลือมารดาเจ้าอีกประการเราสองก็ไม่มีข้อคาดใดผูกพันกันอาจบางทีสามารถปลดปล่อยเจ้าแต่สตรีหัตถ์วิเศษย่อมทราบเงื่อนไขของเราสตรีหัตถ์วิเศษวิตกกังวลว่าบุตรรักไม่อาจต้านทานการกุ้มจู่โจมจากคนทั้งสองจึงถามพ่งว่า เงื่อนไขของท่านคือตัวยากำมัง มิผิดโบยริงพันแค่นเสียงกล่าวว่า ท่านต้องทอดร่างไปซากศพอยู่ที่นี้ยังคิดใครได้ตัวยาไปใหญ่เทพเจ้าพิษใจหายวูบแค่นหัวเราะกล่าวว่า มิทราบมีผู้ใดร่วมด้วยโบยริงเน้นเสียงว่าเทพสมุทรเข็งไหเทพเจ้าพิษหน้าเคียงเคียอิชากล่าวว่า บวยอิวดิงเจ้าคิดคุกคามเราสองเข้าร่วมกระบวนการเดียวกันหรือใด สตรีหัตถ์วิเศษกล่าวอย่างร้อนรุ่มหลิงหยีอย่าได้หุนหันวู่วามไปเทพเจ้าพิษหัวเราะอย่างเยือกเย็นเบื่อหน้าไปยังเทพสมุทรเข็งไหกล่าวว่า ท่านสามารถรับปากเงื่อนไขเดาประการหนึ่งหรือไม่ ท่านบอกมาเถอะ ผู้ใช้พิษกริ่งเกรงกลัววัตถุคมพิษที่สุดจำได้ว่าอาณาจักรหยกม่วงท่านมีไข่มุกเม็ดหนึ่งไม่ทราบเป็นความจริงหรือไม่เทพสมุทรเข็งไหงงงันวูบจึงกล่าวเทพเจ้าพิษท่านรอบรู้มิน้อยอาณาจักรหยกม่วงเรามีไข่มุกมรกตเม็ดหนึ่งจริงน่าเสียดายที่ตกอยู่ในเงื้อมือผู้อื่นพางกวาดตามมายังโบยอิริงแวบหนึ่ง